Warriors of love, you're breaking down, so hopeless, you're all alone. You know this, so sad.
ก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cad Sim Ep สาม นะครับตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาการควบคุมวงจร Start Stop Motor เบื้องต้นนะครับ ด้วยการสั่งงานมอเตอร์ สาม เฟสนะครับ มอเตอร์ สาม เฟสนั้นก็จะมีวงจรกำลังและก็วงจรควบคุมนะครับ ในที่นี้ครูก็จะดึง power feeding มานะครับ เป็นระบบไฟ สาม เฟส ห้า สายนะครับ มีลายหนึ่ง ลายสอง ลายสาม neutral และก็ พี อี นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกแล้วก็วาง กด อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดออกนะครับ เพื่อออกจากคำสั่งเมื่อกี้นะครับ ทำการพลิกกลับมันซะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า main กดโอเคครับ หลังจากนั้นเราจะลากสาย สาม เส้นนะครับ ไปที่ Cable Wire นะครับ แล้วก็เลือกการลากสายแบบแนวนอนนะครับเนี่ยลากยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ดึง neutral มานะครับ สีฟ้านะครับ neutral wire นะครับ นี่ แล้วก็สุดท้ายครับ พี อี เส้นประสีเขียว ดึงมาวางแล้วก็ลากยาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนำฟิวส์มา สาม ตัวนะครับ ฟิวส์แบบ สาม ตัว เปลี่ยนชื่อฟิวส์เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ดับเบิลคลิกนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็จะมีฟิวส์สาม ตัว ต่อไปนะครับเราจะนำสายไฟมาลากโดยใช้ cable wire แบบเส้นเดียวนะครับ cable wire แบบเส้นเดียวนะครับ ลาก แอล หนึ่ง แอล สอง ตรงกลางนะครับ แอล สาม เส้นเส้นบนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะต่อจากฟิวส์นะครับ เราจะทำการนำหน้า contact แบบ สาม contact ของ magnetic contactor มานะครับ หน้า contact แบบ สาม contact ของ magnetic contactor มาวางที่เส้นที่เราจะต่อเปลี่ยน เค เอ็ม เป็น เค หนึ่ง นะครับ กดโอเค แล้วก็ทำการ น่าจะทำการลากเส้นนะนะครับ ลากเส้น แบบสามเส้นนะครับ แบบแนวตั้งนะครับ ลากขึ้นไปจดกับ ใครไม่ถนัดลากเส้นเดี่ยวก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เวลาเราลากสายเกินนะครับ ก็จะเกิดปัญหาเวลา Simulation อุปกรณ์ไม่ทำงานนะครับ เครื่องไม่ไม่อ่านค่านะครับ เนาะ เราจะต่อจาก magnetic นะครับ เพื่อป้องกันการ กระแสเกินพิกัดนะครับ เราจะนำ overload นะเราจะนำ overload มาต่อ ที่ magnetic นะครับ ซ้อน magnetic อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้า magnetic เสียเนี่ยเราเราจะทำการซื้ออุปกรณ์ มาค่อนข้างแพงนะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันโดยการนำเอา overload มาต่อจะดีกว่านะครับ เพื่อให้ เวลามอเตอร์กินกระแสเกินพิกัดเนี่ย มันจะได้ เสียเสียค่าซ่อมอุปกรณ์น้อยนะครับ หรือว่ามันสามารถแก้ไขได้นะครับ นำ overload มาแล้วก็ double click เปลี่ยนเป็น โอ แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็อาจจะนำตัวหนังสือมาเขียนคอมเมนต์ก่อนว่า overload นะฮะ นี่นะครับ กดโอเค กดโอเคมันจะเป็นจุดไข่ปลาดำๆนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก็จะเป็นตัวหนังสือขึ้นมาคำว่า overload overload นะครับ overload และก็ นำเส้นมาลากนะครับ นี่ใครจะลากเส้นเดี่ยวก็ได้หรือลากแบบสามเส้นอย่างครูก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าลากเส้นเดี่ยวมันจะชัวร์กว่านะครับ แต่ถ้าลากแบบสามเส้นมันก็มีโอกาสที่จะ ไม่เชื่อมหากัน แล้วก็เวลา simulation อาจจะไม่ติดนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้เป็นมอเตอร์ นะครับ เปลี่ยนเป็นมอเตอร์หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะคอมเมนต์ให้มันเป็นคำว่ามอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันดูได้ ง่าย แล้วก็ลากเส้นครับ แล้วก็ พี อี นะครับ เราก็เอาเส้นประสีเขียวนะครับ อ่า เส้นประสีเขียวไปต่อที่อุปกรณ์ข้างบนนะครับ คำว่า พี อี เส้นข้างบนนะครับ ลากขึ้นไปครับ ไปจดที่เส้นข้างบน นะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็น วงจรกำลังนะครับ เราจะทำการคอมเมนต์โดย ใส่ป้ายเข้าไปนะครับ ว่าอ้อนี่มันคือวงจรกำลังนะ นะครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนสีหน่อย เป็นอาจจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ สีเหลืองกด yes นะครับ กด yes อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า power นะครับ ก็คือ ในการควบคุมมอเตอร์สามเฟสด้วย magnetic เนี่ยนะจำเป็นจะต้องมีภาค ภาค ภาคกำลังนะครับ เขาเรียกว่าภาคกำลังนะ ภาค power แล้วก็ภาค ควบคุมภาคกดสวิตช์ปุ่มกดนะครับ ควบคุมอีกทีหนึ่ง นะครับ สวิตช์ปุ่มกดเราจะไปสั่งที่ไหนนะครับ เราจะไปสั่งที่ magnetic นะครับ magnetic contactor เนี่ยมันจะมีคอยนะครับ คอยเรียกว่าคอย เอ หนึ่ง กับคอย เอ สอง นะครับ เราจะมาทำภาคควบคุมกันโดยนำฟิว มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ของคอยชำรุดเสียหายนะครับ เปลี่ยนคำว่า F เป็น เอฟ สอง นะครับ เป็นฟิวตัวที่สองนั่นเอง นำอุปกรณ์ overload มานะครับ ต่อไปนะ ลากเส้นก่อนนะครับ แล้วก็นำอุปกรณ์ overload มา ลากเส้นไปที่ไหน ลากเส้นที่เส้น main line หนึ่งนะครับ เส้น main line หนึ่งนะครับ นำอุปกรณ์ overload กำลังหา overload อยู่นะ อ่า ไม่ใช่แล้วนะครับ หาอุปกรณ์ overload อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ คลิกลบออกก่อนนะครับ กด delete ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ กด cancel ออกก่อน กด cancel ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการลบตัวนี้นะครับ ซึ่งเอามาผิดตัวเนาะ อ่า เราเลื่อนลงมาก่อนก็ได้นะครับ เลื่อนมาวางก่อน เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ที่ครูลากมาต่อ เราจะหา Overload มาก่อนนะครับ เมื่อ Overload ตัดตอนนะครับ เมื่อ Overload ตัดตอน โปรแกรมก็ กำลังหา Overload อยู่นะครับ Overload อยู่ไหนเอ่ย Overload อยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย ตึก คลิกวางหนึ่งครั้ง ได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ตัวสุดท้ายถูกแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ตัวสุดท้ายถูกแล้วนะครับ แบบสามทาง Overload นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ครับ ตัวสุดท้าย กำลังหา Overload อยู่ เออ อยู่ไหนกันแน่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ น่าจะอยู่ที่ อุปกรณ์ อุปกรณ์ของหน้า contact push button นะครับ นี่ overload อยู่ตรงนี้นะครับ เอา overload มาวาง นะครับ แล้วก็แก้ตัวนี้เป็น overload นะครับ เพื่อให้มันลิงก์กับตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า โอ แอล หนึ่ง นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขยับสวิตช์ เอส หนึ่ง หน่อยนะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง เนี่ยจะเป็นหน้า contact แบบ เอ็น ซี นะครับ หน้า contact แบบ เอ็น ซี นะครับ ทีนี้เราก็ลากเส้นครับ นี่ลากเส้นนะครับ ลากเส้น ต่อมาเราจะนำอุปกรณ์นะครับมาต่ออีกนะครับ โดยการนำสวิตช์ เอส สอง นะครับ สวิตช์ เอส สอง เป็นแบบ เอ็น โอ นะครับ แก้เป็น เอส สอง ที่ variable name นะครับ แล้วก็ลากเส้นโดยใช้ cable wire ตัวแรกนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็นำคอยของ magnetic มาวางนะครับ แก้เป็น เค หนึ่ง ที่ variable name แล้วก็ลากเส้นทำการลากเส้นประมาณนี้นะครับอ่าโอเค เสร็จแล้วสายสุดท้ายนะครับที่ เอ สอง นะครับ เราจะลากเส้นสีฟ้านะครับออกจากขั้ว เอ สอง ไปหา neutral นะครับ neutral N นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะลอง simulation ลองดูนะครับว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่นะครับ มีสายขาดตรงไหนนะครับ ในกรณีที่กด overload เห็นไหมครับ สวิตช์มีการโยกนะครับอ่าถ้ากด เอส หนึ่ง แช่ เอส หนึ่ง แช่เห็นไหมครับ มอเตอร์มีลูกศรขึ้น แสดงว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ หน้า contact ของ magnetic ทำงานนั่นเอง ต่อไปเราจะทำการต่อวงจรเพิ่มนะครับ โดยการนำหลอดไฟมาวางนะครับ เพื่อให้มันแสดงสถานะนะครับ ว่าโอเคกด เอส สอง ให้มีการเกิด interlock เกิดขึ้น และก็หลอดไฟสีเขียวติดนะครับ ก็แก้เป็น เอช หนึ่ง นะครับ H ฮ่องกงนะครับ ที่ variable name กดโอเค แล้วก็ทำการลากเส้นครับอ่าลากเส้น ต่อที่จุดเชื่อมต่อนะครับ เราจะทำการนำหน้า contact นะครับ หน้า contact แบบเดี่ยวของ K มานะครับ ขา สิบสาม สิบสี่ ของหน้า contact magnetic มาวาง แล้วก็แก้เป็น เค หนึ่ง ที่ variable name นะครับ แล้วทำการลากเส้นต่อนะครับ มาจดกับ เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็จดกับสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมวงจรที่เรียบร้อยนะครับ เดิน neutral นะครับ ใช้สาย neutral นะครับ ลากเส้นนะครับ ลอง simulation ลองดูนะครับ กดปึ๊บเห็นไหมครับเกิดการ interlock เกิดขึ้น กด หนึ่ง ครั้ง interlock ที่ เค หนึ่ง นะครับ วิ่งไปหาหลอดไฟทำให้ magnetic เอ หนึ่ง คอย เอ หนึ่ง ของ magnetic ทำงานหลอดไฟติดนะครับ อันนี้ลักษณะของการ interlock นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการ เดินสาย เอส สอง นะครับ ให้มันเป็นสีแดง สีแดงสินะครับ มันถ้าเป็นสีเหลืองจะไม่ได้นะครับ สีเหลืองจะทำการต่อ overload overload เนี่ยสายมันจะสลับกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการแก้อีกทีหนึ่ง ดูดูไปก่อนนะครับ เราแก้เป็น start T A R T เอาไปไว้ที่ เอส หนึ่ง นะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ เอส สอง นะครับ ก็จะมีคำว่า start นะครับ ที่ เอส หนึ่ง นะครับ H ฮ่องกงหนึ่งนะครับ H ฮ่องกง แล้วก็สวิตช์กดสวิตช์ เอส สอง แล้วก็ stop อ่า overload เอาไปวางไว้นะครับ overload overload เนี่ยครูคิดว่านะครับ นั่นน่าจะต่อที่หลอดที่สามนะครับอ่าเพราะว่า กรณีถ้าเกิด overload นะครับ ให้ไฟแสดงสถานะนะครับ overload ติดนั่นเองนะครับ เราก็จะลาก overload มาเลยนะครับ ลาก overload มาเลยนะครับ อ่าถ้าเกิดเราลากอย่างนี้ลอง simulation ลองดูนะครับ ลอง simulation ลองดู ถ้าลากอย่างนี้จะไม่ถูกนะครับ จะไม่ถูก เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการต่อ สวิตช์ stop นะครับ เมื่อไฟแสดงสถานะ stop เนี่ย มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ต้องเอา stop ไว้ตรงกลางนะครับอ่ะทำการแก้หน่อยนิดหนึ่ง ก็แก้เป็น เอช สาม H ฮ่องกงสามนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค เราจะทำการลากเส้น overload ใหม่ ก็ อาจจะมีการแก้ไขเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้พวกเราดูวิดีโออย่างละเอียดนะครับ เส้น เอ็กซ์ สอง ข้างล่างเนี่ยต้องเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องดูดีๆนะเวลาเราต่อนะครับ ทีนี้ ตามวงจรตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะหลอดไฟจะเป็นสีแดงนะครับ หลอดไฟจะเป็นสีแดงนะครับ หลอดไฟจะเป็นสีแดง แต่เมื่อไหร่ที่เรากดสวิตช์ เอส สอง นะครับ คอนเซปต์ก็คือกดสวิตช์ เอส สอง เนี่ย หลอดไฟสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับอ่าเรามาลองดูว่าตอนนี้เราต่อวงจรถูกหรือเปล่านะครับ เราต่อวงจรถูกหรือเปล่า นะครับอ่าเราก็จะแก้เป็นสีแดง นะครับ กดโอเคครับ กดโอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กด ติ๊กออกกดโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเป็น stop พิมพ์คอมเมนต์ A นะครับเป็น พิมพ์คอมเมนต์ตัวหนังสือเป็น stop นี่นะครับ แก้ตัวนี้ ใส่ฟังก์ชัน name ว่าเป็น start rt นะครับ กดติ๊กเลขถูกนะครับ มันก็จะโชว์ฟังก์ชัน name ว่า อ๋อ นี่คือสวิตช์ปุ่ม start นะ ฟังก์ชัน name ตัวนี้ stop กดติ๊กถูก แล้วก็กดโอเค มันจะก็ อ๋อ นี่คือฟังก์ชัน stop นะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลอง simulation ลองดูว่า เอ๊ะ วงจรที่เราเขียนเมื่อกี้เนี่ย มันถูกหรือเปล่านะครับ กด play ครับ อ่า กดสวิตช์ นะครับ อ๋อ หลอดเป็นสีเหลืองอยู่ แก้เป็นสีแดง โอเคครับ แก้เป็นสีแดงนะครับ ทำการกด play เห็นไหมครับ ตอนนี้ที่เราทำยังไม่ถูกนะครับ แสดงว่ายังไม่ถูก เพราะว่ากรณีกด play เมื่อกี้เนี่ยนะครับ หลอด สีแดงยังติดค้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหน้า contact ของ magnetic แบบ เอ็น ซี นะครับ มาวาง นะครับ เพื่อให้ ไฟแสดงสถานะของหลอดไฟ เอช สอง เนี่ยครับ H ฮ่องกงสองเนี่ยดับนั่นเองนะครับ เราก็เอา magnetic มาโยงสาย นะ magnetic เค สอง แบบ เอ็น ซี นะครับ มาโยงสาย นะครับ คอนเซปต์เราก็คือเวลากดสวิตช์ เอช สอง นะครับ หลอดไฟสีแดงจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเกิด overload ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเหลือง เราจะไม่สามารถกดสวิตช์ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง ได้เลยนะครับ เราต้องเคลียร์ overload ก่อนถึงจะทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือวงจร ควบคุม Start Stop Motor เบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราทำงานจริง หรือว่าเราเอาไปต่อใช้งานจริงอ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้คืออยากให้เห็นภาพนะว่าเวลาถ้าเกิดอยู่ในตู้ control เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกล่อง control เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ครูก็จะ วาดกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาปุ่มสวิตช์ ปุ่มกดข้างหน้ามาใส่นะครับ สังเกตว่าเวลาอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับ เราจะมีปุ่มสวิตช์พวกนี้นะครับ ที่อยู่หน้าตู้นะครับ กดสั่งงานปุ๊บ แล้วก็จะ อุปกรณ์มอเตอร์ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ เราก็จะทำการ ลิงก์กันให้มันลิงก์หากันได้นะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง เป็นสีแดงนะ สวิตช์ เอส สอง เป็นสีเขียวนะ นะครับ อ่า อาจจะใส่ฟังก์ชันคอมเมนต์ว่า start stop ก็ได้นะครับ เนี่ยครูจะใส่ฟังก์ชันคอมเมนต์ว่า เอ่อ start นะครับ เปรียบเสมือนกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่ครูทำกรอบขึ้นมาก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นหน้าตู้ควบคุมไฟนะครับ ส่วนวงจรข้างในก็อยู่ในอยู่ในวงจรที่ครูเขียนเมื่อกี้นี้ครับ ก็จะเป็นภาควงจรภาคกำลังกับภาคควบคุมนะครับ ภาควงจรกำลังกับภาคควบคุม นั่นเอง ครับ อ่า กรอบสี่เหลี่ยมจัดกรอบให้ดีนะครับ ก็จะเป็นกล่องควบคุมประมาณนี้ นะครับอ่าเลื่อนลงมาให้มันชัดเจนหน่อย ซึ่งข้างบนนะครับเราสามารถใส่หลอดไฟ Pilot Lamp ได้นะครับ แต่ว่า ในโปรแกรม แคด Sim ไม่สามารถที่จะใส่วงหลอดไฟได้นะครับ เดี๋ยวครูจะทดสอบว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเอาหลอดไฟมาใส่เนี่ย มันจะ โชว์แสดงสถานะลิงก์หากันไหมนะครับ จะลองทดสอบเอาหลอดไฟมาใส่นี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ซึ่ง เอามาลองใส่ดูแล้วนะครับ สมมติว่าแก้ให้มันตรงกันนะครับ แก้ชื่อ x เอส หนึ่ง อ่า แล้วก็ เอส สอง ให้มันตรงกัน มันไม่สามารถที่จะ อ่า รันได้นะครับ ลองดูนะ สมมติว่าครู simulation นะครับ กด play อ่า นะครับ เห็นไหมครับ หลอดไฟแสดงสถานะไม่ติดเลยนะครับ ที่ที่หน้าตู้นะครับ ที่เราทำตู้ control box ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สรุปได้ว่าหลอดไฟมันจะติดแค่อยู่ในวงจรที่เราวาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็จะนำเสนอประมาณนี้ให้เห็นคอนเซปต์ว่า อ้อ นี่คือหน้าตู้เป็นแบบนี้นะ การต่อ ของจริงอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็คอมเมนต์บอกว่า อ่ะ control box นะครับ เป็น เป็นตู้ควบคุมนะครับ เป็นตู้ควบคุม อ่า เป็นตู้ควบคุม อาจจะคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ คอมเมนต์ข้างล่าง เมื่อกี้บอกเป็นวงจรกำลังตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ วงจรควบคุมยังไม่เสร็จนะครับ เราก็คอมเมนต์เป็นวงจร control นี่ครับ คลิกนะเป็นวงจรควบคุมนะครับ เอ่อ ลองเอาสี่เหลี่ยมมาทับดิ มันมีตัวหนังสือขึ้นไหม น่าจะไม่มีนะครับ เราก็กด เคเบิลเปลี่ยนสีลองดูซิครับ ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องสร้างใหม่ครับ เอาสี่เหลี่ยมมาวาง แล้วก็ พิมพ์ control ใหม่นะครับ C O N T R O L นะครับ กดโอเค หลังจากนั้นก็เอา control มาวางครับ นี่นะครับ วงจรพื้นฐานของเอ่อ การควบคุมมอเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก็คือการ start stop มอเตอร์เบื้องต้นนะครับ ในโปรแกรมในที่ อี พี นี้นะครับ ครูก็จะแสดงให้เห็นเกี่ยวกับการเริ่มเดินมอเตอร์เบื้องต้น ก็คือการกดสวิตช์ เอส สอง ในในกรณีที่เราไม่ได้ทำการ interlock นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ test ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิด overload จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเซฟข้อมูลนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ Save As แล้วก็พิมพ์ครับคำว่า start และ stop แล้วก็ขีดละนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อของตัวเองคนที่ทำลงไปนะครับ กด save นะครับ แล้วก็ กากบาทออกได้เลยนะครับ กากบาทออกได้เลย
สอบถามเพิ่มเติมนะครับทาง ไลน์ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ส่งงานนะครับให้พวกเราส่งงานผ่านทาง ไลน์ส่วนตัวนะครับ ห้ามส่งที่ ไลน์กลุ่มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ